เฮ้ยซูมมาด้วยว่ะทุกคน
เชี่ยจริงวะเนี่ย
คนที่ห่างหาย
ใช่ใครคือซูม
นี่ซูมจากช่องอะไรครับเนี่ยช่องอะไรครับ
ช่องอะไรครับคนนี้
พูดดิเฮีย
ไอ้สัตว์
โอ้โหเป็น VTuber แล้วยิง
เฮียดังแล้วยิง
ไอ้ ผมทำงานอยู่พี่
เอาทำงานของเขา
เป็น VTuber แล้วยิงไงโคตรกาก
ดูดิซื้อใหม่เยติ
ครับน้องซูมจากคลิปหลอนนะครับคนนี้ครับ
ไม่ใช่
ทำเล็กๆอะครับ
จำไม่ได้แล้วครับ
เข้ามาโดนยำเลยว่ะไปดีกว่าห้องชื่ออะไรนะ
เกมกาก
โอ้เกมกากหรือพี่กาก
ไม่โคตรเสียดายตังค์20 บาทเลยตังค์เกมเยีย
refund ทันไหม
กดแล้วนะ
โอ้ยหันไม่ได้
ไม่ต้องกด ESC ที
เกมกาก
เกมกาก
อะไรคือกลไกเว้ย วาดไม่ได้อะไรวะ
มันยังเป็น00อยู่เลยยังไม่เริ่ม
อ๋อโอเคขอโทษครับอ้วง
ใช่เหรอกูวาดแล้วนะ
แล้ว
วาดแล้วนะ
เอ้า
ผมวาดไม่ได้พี่ไม่มีปากกา
ปากกาหลุดมือไปหรือเปล่าเนี่ย
ยึดพี่ผมโดนยึดปากกาช่วยด้วย
เกมกากไอ้สัส
ทำไมบางคนวาดได้บางคนวาดไม่ได้
ผมวาดกันหมดกูบินเล่นแล้วกันตอนนี้
5 นาที5 นาที
บอกเลย refund
หมุนจอไม่ได้
แล้ว
หมุนจอ
หมุนจอไม่ได้ตอนที่ทำอะไรไม่ได้แล้วพี่เกม
ต้องกด ESC ทีนึงไง
กดไม่ได้ด้วยพี่กด ESC ไม่ได้ด้วย
คนที่วาดไม่ได้ ESC ก็กดไม่ได้พี่ผมรอเกมไม่กากเลย
พี่ฟาร์มครับคอนเซ็ปต์ของจานนี้คือวาดไม่ได้ครับ
ผมวาดภาพหมีขาวกลางหิมะครับมันเลยมองไม่เห็นอ่ะ
ส่วนผมวาดไม่ได้ครับเราไม่เหมือนกันผมหันหน้าไม่ได้ด้วยซ้ำตอนนี้คอผมเป็นเคส แล้วเกมให้กูเปลี่ยนสีทำไมในเมื่อกูวาดไม่ได้
เปลี่ยนได้แค่สีอ่ะผู้กันไม่มี
กูฟังเคียไม่รู้เรื่อง เฮ้ยเหลือ10 วิเหลือ10 วิ
เหลือ10 วินะครับคุณต้องจัดจานแล้วนะครับตอนนี้ไม่งั้นจะไม่ทันแล้วนะครับเมื่อกูเล่นไม่ได้กูก็เป็นเชฟเลย ขอคอนเซปต์จานนี้หน่อยครับคุณ Nom Sod ครับไอ้เหี้ย
โอ้แล้วภาพของน้อง
ต้องภาพผมอยู่แล้วป่าวะดูดินี่คือภาพคอนเซปต์ของผมนะครับก็คือวาดไม่ได้
โหวตเลยฮะ
โหวตให้โดน
บอกเลยว่าคนนี้วาดเหมือนผมฮะผมโหวตเลยเอ้ากูโหวตไม่ได้ด้วยฮะ
คอนเซปต์ผมคอนเซปต์วาดไม่ได้ฮะผมก็โหวตไม่ได้นะฮะ
เขาให้วาดฟันเฟืองไอ้พวกเหี้ย
ผมเป็นคนรักเดียวไงให้หัวใจใครไม่ได้จริงว่ะพี่ให้ตัวเองเดียวไม่ได้เลย
เฮ้ยพี่กำลังชนะโหวตพี่ โหวตพี่
โหวต
โหวตพี่
ผมเล่น TFT รอนะ
โหวตพี่โอ้จบละ เออเขาก็สวยดีอ่ะพี่โหวตด้วยแล้วกัน
นี่มันกลไก่หรือเปล่า
แพ้พี่แพ้กลไก่อ่ะพี่
ไม่งั้นผมโหวตให้แล้วไม่งั้นผมโหวตไปแล้ว
มึงก็แพ้ตลกป่ะ
เฮ้ยพี่ไวจังเกินนี่พี่ฟาร์ม3 นาทีหรอพี่
3 นาทีก็พอแล้ว
พี่แต่ผมไม่ได้วาดสักนาที
อุ้ยผมยังวาดไม่ได้อยู่เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผมก็ยังวาดไม่ได้พี่
เกมไม่กาก
คอนเซ็ปต์ของจานนี้คืออะไรครับคุณ
คอนเซ็ปต์ของจานนี้คือ หุ่นยนต์ที่รักเพื่อน
ขออนุญาตดูใกล้ๆนะฮะ ขออนุญาตชิมครับเชฟขออนุญาตชิมนะครับ
ออกไป ออกไป
น้ำเชฟขออนุญาตชิมก่อนแป๊บนึง คุณเต้ครับขอคอนเซ็ปต์ของจานนี้หน่อยครับ
เนี่ย
โอเคครับ
โอ้สั้นๆนะแต่ได้ใจความ
มิสเตอร์เอซุทับ E212 ครับขอคอนเซ็ปต์จานนี้หน่อยครับ
ผมเพิ่งเล่น
หมดเวลาแล้วเชฟไม่ได้ทำพี่อะไรเลย
เชฟวาดไม่ได้โอ้ต้องผมปะวะมันก็ต้องผมอยู่แล้วปะวะ
นี่ผมบอกพี่นนท์ได้แล้วนี่เอาไปเลยโอ้โห
จะแสดงให้ได้ดูเองนะนี่ไงการแสดงฮันเตอร์พี่จะโหวตให้ฮันเตอร์
แสดงอะไร
พี่โหวตหน้าเฟซระบบ
ชอบตูดปะวะใครๆก็ชอบตูดปะวะ
ใครวาดพี่เนี่ย
เกมโคตรดี
เอาเฮ้ยมีให้โหวตคนเดียว
ว่างั้น
มีให้โหวตคนเดียว
โหวต
เกมพี่อะไรเนี่ย
เยอะโคตรกาก
พี่ผมกลับมาแล้วพี่ผมแต่ผมไม่รู้จะเล่นได้ป่ะนะ
โอ้ทเวิร์กชนะไปก่อนนะครับ 3-0
อุ้ยทเวิร์กสวยมากเลยในจอ
ข่าวจั่วข่าวจั่ว
เหี้ยอะไรเลย
นี่คือการแสดงใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยปล่อยโอ้โหชอบเลยหัวข้อนี้ทั้ง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
อะไรคือ
เฮ้ยเปลี่ยนได้ด้วยเปลี่ยนได้ด้วย
พี่ไม่เอาปล่อยดิพี่
มันเปลี่ยนไปแล้ว
ทวิตเตอร์พี่ทวิต
เปลี่ยนเลยกู
ซานต้าคลอส
เฮ้ยนี่ไงซานต้าคลอสเริ่มเลย
วันนี้ทุกคนก็เล่นไปนะเดี๋ยวผมพูดอย่างเดียวแล้วกันผมว่าก็น่าจะสนุกเหมือนกันแหละ
พี่อุตส่าห์ชวนมา
วันนี้ผมนอเซอร์แล้วก็คุณซูมนะครับได้มาเป็น
พิธีกรรับเชิญ
รายการนี้ครับ
เฮ้ยลองเปลี่ยนภาษาไทยลองเปลี่ยนภาษาไทย
ผมลองแล้วพี่ไม่ได้สักอย่างเลย
ผมเปลี่ยนออปตินีเอฟ
หายไปเลย
หายไปเลย
แล้วก็หายไปเลย
พี่ผมว่าได้แล้วพี่ผมมีปากกา
ไปทำเลย
ไหนพี่นนท์ลองว่าบนกระดานสิ
ดูซานตาคลอสกู
หันไปดูแป๊บ
ออกยัง
ได้ไหมซานตาคลอสกูดิเป็นไง
เดี๋ยว
ซานตาคลอสกู
เดี๋ยวกูเห็นของอายเลย กูเห็นของ
แล้วมันดู
ซานตาคลอสของแกใหญ่มากเลยนะไอ
ใช่
ไหนวะกูหันไปดูแบบ ไอ้เหี้ยของขวัญ
กูไม่อยากได้ของขวัญแล้ว
ทำไมจะไม่เป็นเด็กดีแล้วเหรอ
อยากเป็นเด็กดีแล้ว
ไอ้เหี้ยซานตาคลอสกูไปไหน
ซานตาคลอสผิวดำจับอะไรช็อกโกแลตเหรอจับช็อกโกแลตเหรอ
เอาไปเลยเอาไปเลย
แล้วโดเรม่อนพี่โอ้ ของขวัญของนายไง
เฮ้ยอันนี้อย่างเท่เลยของใคร
เหี้ยของขวัญของใครอ่ะให้เลย
แต่กูว่าตื่น เฮ้ย
ล็อกเตอร์
สตั๊ก
อันกลางอ่ะ
ซานตาคลอส is coming to town ไงพี่
แล้วกูก็ต้องไปเซ็นเซอร์ดิ
การเข้ามาวาดแล้วจะนะ
กูจะพยายามไปทำไมวะ
กูว่าทำไม5 นาทีนี่คือกูจะได้รูปอย่างนี้
เฮ้ย พี่ออกจะน่ารักใช่ไหม
มันก็ต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่า
พี่น่ารักพี่โหวตตัวเองพี่จะโหวตตัวอีกแล้ว
ไม่ได้มองสายล่าง
ก็ได้เอาไปเลย
พี่รู้วิธีชนะเกมนี้หรือยัง
อย่าไปดูช่องมันลูกช่อง Nom Sod
เป็นพี่ฟาร์มยังไงอยากโหวต
คือใครๆรักพี่ฟาร์มมาเห็นป่ะเขาฟาร์ม
แล้วมึงไม่โหวตกูตอนกูทำตัวน่ารักเมื่อกี้
มันที่ฟาร์มตัวปลอมมาดิพี่
เอาอันนี้เลยพี่เอาอันนี้เลย
ทุกคน
อันนี้แบบทุกคนแบบกระดาษขาวกูรู้ละ
แล้วเอาจริงเหรอ
ใครไม่รู้แม่งจับปากกาผม
เฮ้ยกูจะวาดอิจิโกะจี
โอ้เฮ้ย
เวลา
ชอบตรงกลางมากเลยกูโหวตเลย
อันไหนคือตรงกลาง
ไอ้เหี้ยตรงกลางมันไอ้เห็นถุงมือป่ะมันโป๊สุดเลยนะเว้ยเขาไม่ใส่เสื้อผ้าเลยนะเว้ย เจียโคตรกามปจต
โอ้ยเหี้ยกูไม่ได้โหวตใครเลยเมื่อกี้
ผมชอบมันกลางก่อนมันกลางที่สุดละจริง
เอาแล้วของไอ้
นี่ของไอพี่
ไม่ใช่
ของผมไง
เชียม เชียเอซุทับป่ะ
แต่ละหัวข้อผมแบบไม่ต้องวาดแล้วพี่
หนึ่ง
พี่ไอ้นั่นผีอะพี่นั่นไม่เหมือนผีเลยนะพี่
มันคือผี
วาดอะไรจริงจังไปก็แพ้อายที่วาดหำมาอยู่ดี
เฮ้ยผีจริงๆด้วยพี่ผีจริงๆพี่ต้องหันมาดูผีพี่
ไม่ดู
มาดู
ดูตอนท้ายดีกว่า
พี่ต้องดูผีจริงๆนะผีแบบ
หันดูพี่หันไปดูเดี๋ยวนี้พี่ตรงนู้นอะตรงนู้นอะตรงนู้น
โอ้ผี
โอ้ กูทนไม่ไหวกูเผลอไปดูแล้ว
พี่เกมอายุเด็ก5 ขวบเล่นกันเป็น18เลย
ไอ้มันออกได้ไหมออกสื่อเข้าใจปะ
ได้พี่มันมีตัวพี่บังอยู่ไง
มาเสียดวงกูดิ ผีหลอก
อุ้ยน่ากลัว
ของอายกูโหวตของอายเลย The best the world
กูต้องเอาอะไรมาปิดน่ะในช่องอ่ะ
น้องหลอด
เฮ้ยสเลปซี่มันเกี่ยวอะไรกับผี
อย่าผีหลอก
น่ารัก
ตายมันก็เหี้ยแต่กูไม่ดูแล้ว พี่ไม่โหวตเลย
พี่โอให้พี่แล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในสุดพี่ก็จะแบบว่าแต่พอกูพูดงี้คนก็จะแบบไปโหวตคนอื่นดีกว่า
ไม่คืออายชนะอยู่แล้วพี่ดูผีของอายใครๆก็กลัวว่า โอ้โหไม่ชนะโอ้โห
น่ากลัว
ยืนเลยจบเลยจบเลย
ยังพี่ต่อพี่
อันตรายอันตราย
อุ้ยหาจัง
อันตรายคืออะไรวะเดี๋ยวกู
อันตราย
ต่อช่องพี่
พี่ก็เซ็นเซอร์รัวๆอันตรายพี่เลือก
ไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนเลย
แล้วพี่เลือกให้ดีนะไอศครีมอ่ะสนุกว่า
ไอศครีมก็อันตรายอยู่พี่
ไอติมอันตรายไอติมอันตรายด้วย
พี่
โดนแน่
แกไม่รอดแน่ Nom Sod
พี่ตามพันขวาไปดิพี่
ทำไมล่ะ หันกลับเลย กูหันกลับเลย โอ้
อะไรต้องเซ็นเซอร์
มันเข้าใจคำว่าไอศครีมกันไหม
บอกเลยว่าอันตรายอ่ะ
เฮ้ยไอศครีมตรงกลางไอตรงโจทย์
อันนั้นขวานี่มันไอศครีมยังไงครับ
น้องไอติมไงพี่
น่าเลียพี่
เฮ้ย
เด็กคนเคีย เฮ้ยโอ้ต้องพี่แล้วมาเพราะว่าพี่เหมือนไอติมสุดแล้ว
ใช่พี่ผมโหวตพี่เลยผมโหวตพี่
กับคือสำหรับชุกโก
โอเคเขาก็ยังเป็นไอติมอยู่
เฮียนางฝอย
ผมนึกถึงนางฟ้าคนหนึ่ง
เฮ้ยฮารัสเบน
ไม่หัวข้อนี้เราเล่นไม่ได้นะครับ
หยุดพี่หยุด
บุคคลลึกลับ
ลุงตู่นี่นับคนลึกลับ
โอ้โห แดนโปเกมอน
เฮียใครมันวาดโปเกมอนสองตัวปะ
ใช่เขาลึกลับเหรอ
บุคคลลึกลับก็นึกออกอยู่คนเดียว
เฮียเขามาทุกเกม Everywhere I go I see his face
ยาสุโอ
เฮียบูแต่สู้เกมอน
โปเกมอน
เฮียโอนะยาโอเลย
เฮ้ยมันสามเท่ากันหมด แล้วมันเป็นบุคคลลึกลับตรงไหน
ติดลิขสิทธิ์แต่รู้ว่าเพลงเนี้ย
โอ้ย
เฮ้ยเข้ากันหรือเปล่า
เหมืออยู่เหมืออยู่
เฮ้ยเหมือโหวตใหม่ปะเนี่ย
ปวดใหม่ดิ
พี่เนี่ยเป็นคนโหวตเต้
เชี่ยอีกสักอันนี้พี่ผมยังไม่จุใจเลย
พอละเหี้ย เราอยากเล่นหัวข้อนี้กันเปล่า
อะไร
อยู่ไหนอะพี่
ออกเกม
ไม่เอาเปลี่ยนไม่เอา